คลิปนี้จะพาไปชมสวนของวัดหรืออารามเบเนดิกตินแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเวียนนาเมืองหลวงของประเทศออสเตรีย จะเล่าให้ฟังแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง และอีกด้านหนึ่งก็เป็นการสะท้อนว่าเมื่อนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในสถานที่หนึ่ง เขาเลือกที่จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ มีคำชวนรู้อยู่คำหนึ่ง อารามเบเนดิกติน
Benedictine Abbey or Benedictine Monastery.
อารามเบเนดิกติน คืออารามคริสต์ที่ดำเนินชีวิตตามกฎของนักบุญเบเนดิกต์ โดยเน้นการอธิษฐาน การทำงาน และการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน เอาล่ะ เราไปชมสวนของวัดแห่งนี้ ผ่านการเล่าแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังกันครับ
ทุกรูปมาจากสวนของ monastery อันนี้เป็นที่พัก <laughs> ในสวนเพราะว่ามีสวนสวยมากใหญ่ด้วย แล้วก็จะมีสำหรับเราก็ดูเหมือนเป็น palace ไม่ใช่เป็น palace เป็นเหมือนที่พักชมสวนถ้าร้อนข้างนอกก็จะรู้สึกสดชื่นอยู่ข้างใน แต่ก็สวยมาก แล้วก็ที่นี่ก็อยู่ในสวนด้วยก็จะมีศิลปะหลายอย่างที่มีความหมาย เราสามารถเดิน meditate เวลาเห็นก็คิดถึงประเทศญี่ปุ่น แต่คริสเตียนก็อยู่ทั่วโลก อันนี้ถ้าเราคิดถึง อันนี้เราอาจจะคิดถึงสิ่งที่ดีเลิศแล้วก็อันนี้ไม่ขันแกนแล้วก็จะมีดอกไม้สวยๆด้วย มีวิวสวยๆเป็นสวนของ monastery
และวัดนี้ หรือ
The monastery.
มีชื่อว่าอะไรครับ
Melk Abbey Abbey ก็คือ monastery แล้วก็ Melk ก็เป็นชื่อแถวนั้น เพราะฉะนั้นเป็น Abbey ของ Melk
เนื่องจากคลิปนี้ใช้ชื่อว่าไปชมสวนบาร็อกที่ Melk Abbey กัน อีกหนึ่งคำชวนรู้ปิดท้ายคลิปนี้ก็คือคำว่า บาร็อก จุดเด่นของบรรยากาศแบบบาร็อกก็คือ ความอลังการเลิศหรู เต็มไปด้วยรายละเอียด สีที่ใช้จะเป็นสีทองและสีสด มีการตกแต่งส่วนโค้งเว้าอย่างอ่อนช้อย มีภาพจิตรกรรมและประติมากรรมที่เล่าเรื่องราว พร้อมสร้างความรู้สึกยิ่งใหญ่ตระการตา ดึงอารมณ์ผู้ชมให้ตื่นตาตื่นใจไปทุกย่างก้าว